อ่านเพิ่มเติมความหมายจากบทที่ 2 ของหนังสือเรียนภาษาพาทีระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กระวนกระวาย ขวาน อุปกรณ์ ศูนย์การค้า กระวนกระวาย กระวนกระวายหมายถึงวุ่นวายใจ แสดงอาการวุ่นวาย ไม่เป็นสุข ขวาน ขวานหมายถึงเครื่องมือที่ใช้ตัด ผ่า ถากไม้ ทำด้วยเหล็ก มีสันหนาใหญ่ คร่ำครวญ คร่ำครวญหมายถึง ร้องไห้ไป พูดไป ถึงความทุกข์ของตนเอง งม งมหมายถึงดำน้ำลงไปเพื่อหาของ ฉวย ฉวยหมายถึงคว้า จับ หรือหยิบเอาโดยเร็ว ตะลีตะลาน ตะลีตะลานหมายถึงรีบร้อน ลนลาน ลุกลี้ลุกลน ทรมาน ทรมานหมายถึงเดือดร้อนใจ เพราะมีความทุกข์ใจ เทพารักษ์ เทพารักษ์หมายถึงเทวดา ผู้ดูแลรักษาที่ใดที่หนึ่ง นินทา นินทาหมายถึงติเตียนอยู่ลับหลัง ปลอบโยน ปลอบโยนหมายถึงพูดเอาใจให้คลายจากอารมณ์ขุ่นหมอง ยักยอก ยักยอกหมายถึงโกงเอาทรัพย์ของผู้อื่นที่อยู่ในความดูแลรักษาของตนไป ระบบ ระบบหมายถึงแบบแผนที่วางเอาไว้เพื่อเป็นแนวปฏิบัติ รังเกียจ รังเกียจหมายถึงเกลียด เพราะรู้สึกขยะแขยง หรือไม่ชอบใจ รีไซเคิล รีไซเคิลหมายถึงการจัดการกับวัสดุเหลือใช้ โดยผ่านกระบวนการหลอม คือทำให้ละลายด้วยความร้อน เพื่อทำให้เป็นวัสดุใหม่ แล้วนำกลับมาใช้อีก อาจทำเป็นวัสดุเดิม หรือวัสดุใหม่ก็ได้ ลำธาร ลำธารหมายถึงทางน้ำที่ไหลจากเขา เล่าลือ เล่าลือหมายถึง แพร่ข่าวกันอย่างแพร่หลาย ศูนย์การค้า ศูนย์การค้าหมายถึง แหล่งรวมสินค้านานาชนิดเพื่อจำหน่าย รวมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้แก่ผู้มาซื้อสินค้า สหาย สหายหมายถึงเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข สัตย์ซื่อ สัตย์ซื่อหมายถึง การประพฤติตรงและจริงใจ หรือใช้คำว่าซื่อสัตย์ก็ได้นะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์ออกเสียงได้สองแบบนะคะ คืออุปกรณ์และอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์หมายถึงเครื่องมือ เครื่องใช้